เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปนะครับ วิธีการ IDO ของเกม stephero เนาะ ก็ใครที่งงอยู่ก็ดูคลิปนี้ก็ ไม่รู้จะหายงงป่ะล่ะ <laughs> ก็มันจะมี 2 แพลตฟอร์มเนาะก็คือมีของร้านกับของเลสเนาะใครที่ดูคลิปผมอาจจะลงของร้านเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็ตามเวลาที่จากรูปนี้เนาะก็ คนที่เป็นเฟสแรกอะ่ะ ก็ซื้อในช่วงเวลานี้เนาะที่เป็นเฟสแรก ใครที่เป็นเฟส2อ่ะไอ้นี่เฟสแรกอยู่นี่เฟสแรกก็คือตอน 12.30 UTC เนาะใครที่เป็นเฟส2ก็คืออันนี้ FCFS เนี่ยก็อันบนด้วยเนาะของร้าน ใครลงของร้านก็ไปซื้อของร้านเนาะ ไอตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายชื่อเอาไว้ให้นะว่าตรวจสอบอะไรยังไง ลิงก์ทั้งหมดจะอยู่ทางด้านล่างเนาะ อันนี้ก็คือรายชื่อของ 20,000 คนที่มีสิทธิ์ได้ซื้อเนาะ 20,000 กว่าคน ก็มาตรวจสอบที่นี่เอาเลขกระเป๋าเรามาวางไว้เนาะแล้วมันก็จะหาถ้ามีก็คือได้ซื้อ ถ้ามีก็คือจะได้อยู่ในช่วงเฟส2ส่วนเฟส1ก็สามารถตรวจสอบได้ที่นี่ของเลสนะครับ มาถึงมันจะเป็นหน้านี้ พอเป็นหน้านี้ใช่ไหมเราก็มาเปลี่ยนเป็น winner แล้วก็เลขกระเป๋าเรามาวางถ้ามีก็คือได้ซื้อนะครับ แล้วก็ มันจะ ไอเหรียญตัวเนี้ย คนที่ลงเฟส2ก็ซื้อราคาปกติเนาะที่แบบว่า ตาม pool ที่แบบราคามันจะขึ้นลงเหวี่ยงนะครับ ซื้อที่เราต้องเตรียมตัวตอนนี้ก็คือเราต้องเตรียมเหรียญ Ethereum BNB หรือ busd เงี้ยมาไว้รอ swap เนาะเราต้อง swap เป็นของเหรียญ LZ นะ เหรียญ LZ ก็ เดี๋ยวผมเอากราฟไว้ให้ เหรียญ LZ ก็คือเหรียญตัวนี้ใครจะซื้อเหรียญไว้รอก็ได้นะแล้วพอแบบว่าช่วงใกล้ IDO อ่ะราคาเหรียญมันจะขึ้นหรือลงก็ได้นะถ้าราคาเหรียญขึ้นก็คือโชคดีไปเราก็จะได้มูลค่าเพิ่มเนาะ เพราะว่าเราซื้อตอน2ใช่ไหมถ้ามันขึ้นไปประมาณ 2.4 ก็เหมือนเราได้กำไรใช่ไหมเราได้เหรียญเยอะขึ้น ถ้าเราซื้อ2อ่ะแล้วเหรียญมันลงไปก็ เราก็ได้เหรียญน้อยลงอ่ะก็คือมันก็ไม่คุ้มกับที่เราเสียเงินต้นไปตอนแรกเนาะ ก็แล้วแต่คนเนาะอันนี้ เดี๋ยวไอ้ตัวกราฟเหรียญนะก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะแล้วก็จะขอฝากกลุ่มของ stephero ไว้ด้วยเนาะก็คือกลุ่มนี้ที่ผมไปเอาเครดิตข้อมูลมาจากของเขานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของร้านเนาะ เราก็ต้องทำการ connect wallet ก่อน มันจะขึ้นเนี่ย FCFS เนี่ยก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะซื้อเนาะ เราก็มาเช็คตรวจสอบสิทธิ์กันด้วยเนาะหรือไปทางเอาเลข address ไปวางที่ผมบอกก็ได้ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปเวลานะ ว่าประมาณกี่โมง เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนนะ เพราะว่าทางทวิตเขาไม่ได้ชี้แจงให้มันเคลียร์แบบว่าแกไปไล่ตอบตามกระทู้อะไรเงี้ย ก็ต้องมานั่งอ่านทีละอันแล้วเราต้องมาสรุปกันเองเนาะ ซึ่งเวลาก็จากในรูปมันจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเวลาไทยก็ตอนบ่าย 3มาเหรียญมันจะ list ขึ้นแล้วนะ ประมาณบ่าย 3เหรียญมันจะ list ไปแล้ว ที่ใครได้ซื้อที่ 0.1 ส่วนประมาณ 2 ทุ่มอ่ะก็คือมันจะเปิดตัวเหรียญน่ะตามแพลตฟอร์มนั้นๆ ก็คือช่วงที่เฟส2ที่เราจะได้ซื้อ 3 ทุ่มก็เราก็อาจจะซื้อในช่วง 15.00 UTC เนี่ยก็คือมันจะเป็นเวลาที่เขาจะส่งเหรียญให้เราเนาะใครซื้อแล้วเหรียญมันยังไม่เข้าก็ไม่ต้องตกใจเนาะก็เดี๋ยวมาดูไอเวลารอบของรอบแรก 13.00 2 ทุ่มเนาะประมาณ 2 ทุ่ม ใครที่รอซื้อเหรียญก็ลองดูของทางอันนี้ด้วยนะ แบบว่าระวัง scam อ่ะ พยายามหากดลิงก์หรือกดทางของใต้คลิปอ่ะ ถ้าไปกดทาง Telegram อาจจะโดนแบบว่าฝรั่งมันทำหน้า UI มันหลอกๆอะไรเงี้ย ให้เลข contact มั่วๆอะไรก็ระวังกันด้วยนะ อาจจะโดน scam ได้ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากเข้ากลุ่มด้วยเนาะ แล้วก็ฝากเข้าไปดูที่เพจด้วย เพราะว่าบางครั้งไอ้ข่าวพวกนี้ก็จะไม่ได้ทำคลิปอะก็จะลงแค่เป็นข้อความในทางเพจเนาะ ก็ไงเดี๋ยวฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วก็ไปให้แบบว่าเครดิตในกลุ่มเขาด้วยเนาะ ก็คือเข้าไปก็ทำตามที่แอดมินกลุ่มเขาบอก